สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมบีมคุงนะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Occupation กันนะครับผม โอเคก็ ก็คือ Minecraft ผมก็ต้องขอมีปัญหามันมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมก็ก็ต้องขอพักไปก่อนนะครับผมก็เลยมาเล่นเกมนี้ก่อนนะครับโอเคผมจะไปปรับภาพก่อนนะครับว่าปรับภาพจะเอาเท่าไหร่ดี ผมจะเอาเป็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับผม โอเคมา อะไรเนี่ย Soft เอฟ พี เอส อ๋อไม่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 ตรงนี้จะไม่ปรับภาพระดับไหน medium high very high โอ้อาการจะแหลกๆไหมเนี่ย very high ultra ultra มีตรงนี้ไหม สูงสุดแล้วโอเคผมจะปรับ ultra เลยกันนะ เพื่อความคมชัดโอเคไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า มา ถ้าแหลกผมก็จะลดลงนะครับ โอ้โอเค
See you later.
มันรู้สึกแหลกไหม
Hello. Установлено соединение со спутниками.
ให้เราไปไหนไปที่บ้านเหรอ เพื่อไปเอาปืน
Hello.
เอ้ยไอ้นี่ เพิ่มระบบเตะต่อยเข้ามาเหรอเอาเกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มระบบเตะต่อยเข้ามาด้วยโอเคผมจะตามเส้นสีฟ้านี้ไปแล้วกันนะ โอเคตามไปเรื่อยๆอันนี้คือบล็อก อันนี้คือต่อยแต่ว่าเรายังไม่มีลูกกระสุน กดยาวปื้บ มีทั้งเตะทั้งต่อยใช่ไหม ต่อยชก กัน ชก ไหนๆลองชกลองชกลองยกคนนี่นี่ อ่าได้อยู่ได้อยู่ อ่ะเอาแบบปรับเป็นโหมด สาม ดี หรือธรรมดาก็ได้นะ เออผมจะเอา สาม ดี แล้วกันนะ รู้สึกว่าน่าจะเล่นง่ายกว่า เสียงอะไรนี่ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องสนใจแล้วกันนะเราจะตามเส้นทางนี้ไปแล้วกันนะ ว่าให้เราไปทำอะไรกันแน่ไหนสิอ่านก่อน โอเค อ่านไม่ออกแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะให้ผมกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปเอาอะไรสักอย่าง ผมผมจะไปได้ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันให้ยังไงบ้าง โอเคโอ้ยซอมบี้เหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ หายละเฮ้ยเดี๋ยวดิเร็วดิ เร็วดิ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  ปืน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 ลูกสอง เฮ้ยนี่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  เจ๊นี่แน่ นี่แน่โอ้ยมันแหลกจังเลยโอ้ยกระตุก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  กระตุกมากเลยกระตุกมากเลยกระตุกมากเลย กระตุกมากเลยเฮ้ยเฮ้ยคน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  นี่วิ่ง ให้เราทำอะไรเนี่ย ให้เราทำอะไรเนี่ยให้เราทำอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ นี่มีระบบโดดได้ด้วยเนี่ย เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ โอ้นี่แหละเรียบร้อย ให้เรายิงซอมบี้กี่ตัวเนี่ยสิบตัวเหรอ ให้เราเอ้ยเอ้ยซอมบี้ แหมหลบทันไม่ใช่เด้ ขอโทษด้วยครับสำหรับคำหยาบนะครับ ซอมบี้อยู่ข้างหลัง ให้เราฆ่าซอมบี้สิบตัวใช่ไหม ตัวหนึ่งอ๋ออีกตัวหนึ่งนู่นอีกตัวนึง เล็งที่หัวมัน ปัง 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 ไม่ยิงโดนมั้งเนี่ย แจ๋ว สับกระสุน ยิงมีสองแม็กเลยเนี่ย ฮะให้เราไปที่จุดสีฟ้าเหรอ จะมีอะไรปะเนี่ย ไม่รู้ตามไปแล้วกัน โอ้ยซอมบี้จะมาเป็นขโยงนี่เอง ชิบหายแล้วมีลูกซองแค่นี้ลูกสูนจะพอไหมเนี่ย ตายละ เอ๊ะเอาไงดีเนี่ย เออเอาเดี๋ยวเอ้ามีคนช่วยแล้วนี่หว่า เฮ้ย เอาลูกกระสุนก่อน โอ้ขอบคุณมากเลยครับลุง โอ้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เรามาช่วยกันเถอะเพื่อน นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ซอมบี้เยอะมากเลย มันจะมาหมด มันจะมาเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย เราจะเข้าไปเอาเงินไงเนี่ย ผมเข้าไปอาจจะโดนยิงก็ได้นะ นี่นี่นี่ นี่ โอ้ โอ้ยอากาศกระตุกมากเลย frame rate ตกมากเลยนะโอ้โหกระตุกมากเลย ผมพยายามหลบลูกกระสุนให้ได้นะครับเพราะว่าผมจะเอาเงิน เห็นเงินอยู่ตรงหน้าไม่ได้ต้องรีบไปเก็บอย่างเดียวเลย มันมาเรื่อยๆเนี่ย โอ้ยมันมาเรื่อยเลยเนี่ยเงิน ไม่มีเงินซอมบี้ หมดแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วนะมั้ง เอ้าเอ้ยถุงเหลืองนี่คืออะไรเอ๊ะแผนที่ใหญ่ได้ด้วย เหลืองเหลืองนี่คืออะไรเนี่ย เราลองไปดูดีกว่า มาเพื่อนตามมา เหลืองเหลืองคืออะไรวะนี่เฮ้ยซอมบี้เหรอ อย่าบอกนะไปจุดที่ซอมบี้มารวมพลอีกอะ ไม่ใช่มั้งว้าว นี่แน่ ช่วยยิงหน่อยเพื่อนซอมบี้มันเยอะมากเลย นี่มาดิมาดิเอาเฮ้ย ศูนย์กระสุนกระสุนกระสุน สับกระสุนสับกระสุน ดีนะมันมีระบบโหลดเอ้ย ว่าไงเพื่อน อุ้ย โอ้ยเกือบโดนเพื่อนแล้วเกือบโดนเพื่อนแล้วไงเพื่อน มามาดีเล็งหัว งัดหัวงัดหัว อืม มันสามร้อยบาทเองทำไมมันได้น้อยอย่างเลยนี่ โอ้อันนี้ไอ้กระปุกนี่คืออะไรอ่ะ อาหารเหรอ อ๋ออาหาร ก็คือความหิวแล้วนั่นเองนะครับ โอเคมาให้เราตามลูกศรสีฟ้าไปใช่ไหม โอเคอันนี้ก็ยังเหมือนเดิม เราก็ตามไปนะ ซอมบี้ก็ เสียวมากเลยซอมบี้นะเนี่ย ให้เราตามไปอีกเหรอ เฮ้ย คือต้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ โอ้ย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  โอ้ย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 เพื่อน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  เมื่อกี้ผมว่าเพื่อนน่าจะยิงโดนผมมากกว่านะ คือโอ้ย โอ้ยเงิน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 หิวเงินหิวเงิน โอ้ยแล้วทำไมเรา ไม่มีเลือดด้วยถ้าตายคือตายเลยนะ เก็บมันไปแจกเลือดหรือไงเนี่ย แล้วเพื่อนเราหายไปไหน โอ้ยตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ย โอ้ยเราจะเอาโอ้ย โอ้ยเดินช้าเลยโอ้ย นี่เรานั่งอยู่ไม่ได้นั่งนี่นะ ไม่เดินช้ายังเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยแสงแดดโอ้โหปรับระดับอัลต้านี่แสงนี่ แสบตาชิบหาย แต่ frame rate ก็ไม่น่าตกเยอะมั้ง อะไรเนี่ย ให้เข้านี่เหรอ อะไรเนี่ย คืออะไรนี่ อ่าเออเออคืออะไรอะ ไม่เข้าใจ โอ้ยเจ็บ โอ้ยไอไอตัวม่วงๆไอสีม่วงๆนั่นคืออะไรร้านค้าเหรอ ถ้ามีร้านค้าก็ดีหน่อย เอ้ยโอ้ย โอ้ยเดินลำบากมากเลย โอ้ย มันเดินช้ามากเลยนะ โอเคผมจะขึ้นไปนะมันต้องขึ้นบันไดปีกเหรอ โอ้ยอุ๊บ อ่ะ โอ้น้ำอย่างสวยเลย โอเคมา ซื้อ โอ้มีกระบองเหล็กด้วย นี่คืออะไรนี่ กระบองเหล็ก กระสุน นี่ไงล่ะเลือด ซื้อเลย โอเคใช้เลย เดี๋ยวเต็ม มา ต่อไปก็ ปืนซื้อไม่ได้ตังค์ไม่พอเนาะ ซื้อกระบองไปก่อนแล้วกันนะ จะได้ไม่ ประหยัดลูกกระสุน แต่ว่าผมจะผมซื้อลูกกระสุนปืนก่อนแล้วกัน ลูกกระสุนปืนอยู่ไหนวะโอเค เดี๋ยว เรามีเท่าไหร่ตอนนี้ มีทั้งหมด สิบ แม็กสิบแม็กสี่ลูกได้อยู่ เฮ้ยอะไรนะเสียงเมื่อกี้อะไร โอ้ แล้วภารกิจหลักของเราคือให้ไปทำอะไรกันแน่เนี่ย ให้ไปทำอะไรกันแน่ผมก็อ่านไม่ออกนะ คือมันให้ไปทำอะไรกันแน่นะ เอ่อ เอ เค สี่สิบเจ็ด ฮะ ให้ไปซื้อ เอ เค สี่สิบเจ็ด ชิบหายแล้ว ตังค์ผมมีไม่พอด้วย แล้วทำไงดีเนี่ย เราต้องไปหาซอมบี้ฆ่าเพื่อเอาเงินเหรอ โอ้แล้วจะมืดแล้วด้วยโอ้ตายแล้ว โอ้งั้นผมว่า เอ๊ะอะไรเนี่ยเตียงนอนเหรอ ผมจะนอนก่อนแล้วกันนะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยหา นอนคือ save เหรอ โอ้การนอนคือการ save นั่นเอง อึ๊บอ่าเรียบร้อย คือต้องไปเอา เอ เค สี่สิบเจ็ด ใช่ไหม ตังค์ก็ไม่พอ คือผมต้องไปล่าซอมบี้เพื่อเอา เอ เค ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็หลังจากตอนที่ผมซื้อ เอ เค สี่สิบเจ็ด มาแล้วผมก็เริ่มผมก็จะเข้าไปแล้วนะครับผมโอเค เออมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเอ้าอะไรนี่ เอ้า เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นนี่ อ๋อซอมบี้เหรอ อะไรเนี่ยตำรวจ ธุรกิจคืออะไร ไปที่สถานสถานีตำรวจเหรอ อ๋อ เออคือ มันให้ไปสถานีตำรวจโอเคครับผมก็ผมขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม part หน้าผมจะไปทำอะไรก็ เออก็นายรู้นะไปสถานีตำรวจอะเออเฮ้ยมันไม่มองหน้าเลยเฮ้ยมองหน้าหน่อยก็ได้เอา เอาดูดู ดูดูดู สวัสดีครับบ๊ายบาย